เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็จะมา เปิดตั๋ว ล็อกอิน 7 วันนะครับ เขาจะให้ตั๋วเรามา 1 ใบ เพื่อที่จะเราเปิด ตัวเทศกาลร่ม ว่าเราจะเปิดตัวไหนดีนะครับ ซึ่งผมก็ได้มา 1 ใบแล้ว ตอนนี้ได้มาเมื่อคืนนะครับ ผมจะได้ช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงเผอิญว่ามันมีวันหนึ่งที่ผมติดงานแล้วผมก็แบบไม่ได้เข้าเล่นเลยในวันนั้นนะครับ มาหลังจากได้มาแล้วนะครับ เราควรเลือกตัวไหนดี เอาจริงๆเขาจะแจกนะ แล้วเราต้องไปรับในกล่องของขวัญนะครับ นี่ แต่ผมไปรับมาแล้วครับ ก็จะอยู่นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นไอ เลือกตัวเฉยๆ ตัวเก่าตัวเก่า เทศกาลร่มครับ จะเป็นอันนี้ปึ๊บมันก็จะมีเยอะเลย แต่ว่าผมแอบเสียดายตรงที่มันไม่มีบรูโน่ร่มนะฮะ บรูโน่ร่มไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีริรุกะ ไม่มีชินจิครับ ไม่มี อิโนอุเอะตัวเก่าครับ อิจิโกะ เยอะเลยอ่ะ เยอะเลยครับ แต่ว่าผมจะไม่เลือกชุดล่างๆแน่นอนครับ ผมจะไปเลือกชุดบนๆ นั่นก็คือชินจิกับริรุกะครับ ก็มี2ตัวนะครับริรุกะก็ดี แต่ว่าถ้าจะให้เลือกจริงๆ ผมเลือกชินจิดีกว่า แต่สำหรับคนที่เปิดกาชาแล้วได้ชินจิเยอะๆแล้วก็เลือกเป็นริรุกะไปน่าจะ work กว่านะครับ แล้วก็ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวพวกนี้นะเอา ออก ตัวที่น่าเลือกนะครับก็ ลูเคียครับ โคตรจะแรงครับ อิคาคุครับได้ใช้แน่นอนทั้งแรงและดีมีประโยชน์ครับ ชื่ออะไรวะ นานาโอะตัวนี้ก็ได้ใช้แน่นอนครับ เป็นตัว drop ครับ แรงเหมือนกัน แล้วก็เคียวราคุส้มครับ เป็นตัวตีกิลยืนข้างที่ตีได้ดีครับ มีประโยชน์สุดๆ ส่วนผมเลือกเป็นชินจิแล้วกัน ชึบ ตัวที่เหลือถัดจากตัวที่ผมพูดไปเนี่ยมันเก่ามากนะครับ ก็คือมัน ถ้าไม่มีก็เอาไว้ปั้นเพชรแค่นั้นแหละ แต่ถ้าใครมีตัวบนๆน้อยก็เลือกตัวบนๆดีกว่า นะฮะเอามาตีบวกกันมันน่าจะโอเคกว่านะครับ ก็สำหรับผมก็ได้มาแล้วครับ นี่ อ๋อเราไม่ได้5ดาวเหรอ เราได้เป็น6ดาวเลยใช่ไหม อ๋อ โอเคก็ดีนะ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเกิด เราไม่ได้5ดาวก็หมายความว่าเราไม่สามารถทำเพชรจาก5ดาวได้ครับ ก็ต้องรอ ให้เราได้อีกครั้งหนึ่งเราถึงจะมาฟาร์มเพชรให้มันเป็น ตัวละคร5ดาวนั้นได้นะฮะ อันนี้คือเราจะได้เพชรจากตัวละคร6ดาวของชินจิแดง แต่เราจะไม่ได้เพชรจากการเป็น5ดาวของมันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับใครที่เลือกไม่ถูกก็ทักมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผม บอกให้แล้วกัน บางคนทักมา2วันแล้วพี่ไม่ตอบเลย โอ้ใช่ครับ ผมติดงานเลยครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรแบบงานเยอะมากครับ เยอะมากๆจนแบบ ไม่มีเวลาจะทำอะไรเลยนะ มันเหมือนกับกิจการหรือว่าอะไรมันเริ่มแบบมันดีขึ้นดีขึ้นครับ ดีขึ้นจนแบบโอ้โหเหนื่อยเลยอะ ทำงานเหนื่อยเลิกดึกทุกวัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ